อยากได้แบบนี้มากเลยอะ สรุปมาเจอเก้าอี้ตัวนี้คือ พันสี่ที่ซื้อมาก็คือจะเป็นเก้าอี้สองตัว แล้วก็จะเป็นผ้าห่มที่เอาไว้ห่มตอนช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนเป็นทันตำเมนถึงเครื่องมากสีสันจัดจ้านมากๆ แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋น เฮ้ยน่ารักมาก ว่าจะไปหาซื้อที่นอนสำหรับน้องแมว โกโก้โกโก้เข้าได้ใช่ไหมเนี่ยลูก จะเข้าไปดูลูกยังไงนะ อ๋อ <laughs> หัวเข้าได้ใช่ไหม มะละกอ ถูกมาก ตอนแรกตั้งใจว่าไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ทำไมร้องบ่อยจัง Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru วันนี้มาซื้ออุปกรณ์ในการแคมปิ้งกันค่ะทุกคน มาที่นี่จริงๆตั้งใจว่าจะมาที่ อีออนมอลล์นะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ข้างๆกับ อีออนมอลล์พอดี ก็เลยถือโอกาสว่าจะมาซื้อเก้าอี้สำหรับแคมปิ้งกันค่ะ เราจะมาที่ Alpen Outdoor นะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยก็คือมีแบบอุปกรณ์สำหรับแคมปิ้งแบบครบครันเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยตั้งใจไว้ว่าเราจะไปแคมปิ้งช่วงอากิ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันกำลังเย็นกำลังดีเลย ที่นี่ก็จะมีแบบพวกแบบเสื้อผ้าเด็กช่วงฤดูหนาวอะไรอย่างงี้เนาะ น่ารักมาก แต่เราจะไปดูฝั่งแคมปิ้งเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้น โอเค ที่นี้ก็จะมีเป็นโคมไฟ เขาไม่เรียกว่าเรียกว่าโคมไฟไหม เขาเรียกว่าก็คือแบบเป็นไฟเกี่ยวกับการแคมปิ้งต่างๆอะค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ทุกคนที่สำหรับนอนก็มีนะ อันนี้จะเป็นแบบเตียงสำหรับนอน ราคาก็ประมาณแบบสามหมื่น สามหมื่นพอดี เฮ้ย อันนี้เจ็ดพันไม่แย่เลยนะ ไม่ดีแล้วค่ะแบบดีมาก เจ็ดพัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าปู ตอนนอน แต่เราอะตั้งใจว่าจะนอน ถ้าไป นอนจริงๆอะอาจจะนอนบนรถ อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ปิดกั้น ด้านนอกรถอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยสามารถเห็น อยากได้แบบนี้มากเลยอะ ดูมันแบบ ยิ่งใหญ่เหมือนไปนอนโรงแรมเลยทุกคน อืม เซตนี้คือดี แล้วก็นอนด้านในได้ แต่เราคงไม่แบบ ตะงานตาอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้คือใหญ่ ใหญ่สะใจมากทุกคน ที่นั่งก็ดีงาม อันนี้ดีมากเลยทุกคน ความฝันก็คืออยากมาแคมปิ้งอะไรแบบนี้นะ แต่เราถือมาสองคน เวลาไปแต่ละทีก็แบบ คือมันต้องใช้เวลาในการกางเต็นท์นานมากๆอะ สรุปมาเจอเก้าอี้ตัวนี้คือ พันสี่ พันห้าร้อยเยนอะทุกคน แบบมันดีมาก ดูดิ เก้าอี้มีหลายแบบมากๆ แต่ดูราคาแล้วก็คือแบบสู้ราคาเมื่อกี้ไม่ได้เลยทุกคน เมื่อกี้คือถูกมาก เนี่ยตรงนู้นอะที่สองตัวที่ตั้งอยู่อะ อันนี้คือแพงอะน่าจะเอาตัวนั้นแหละ ราคามันแบบว่าดีมากๆเลยอะอันนี้ อุ๊ย เล็กแค่นี้คือ เก้าพัน ทำไมอะคือมันต่างกันยังไงหรอ เราแยกไม่ออกว่ามันต่างกันยังไงอะนี่ก็คือของที่เราซื้อนะคะ กับเก้าอี้สองตัว คน <laughs> คือตอนนี้เนี่ยที่ซื้อมาก็คือจะเป็นเก้าอี้สองตัว แล้วก็จะเป็นผ้าห่มที่เอาไว้ห่มตอนช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ย เขากำลังทำการเซลล์อยู่ นี่ค่ะ ก็คือแบบพอห่มตอนช่วงหนาวมากๆเนี่ย มันก็จะแบบว่าทำให้ร่างกายเราอุ่นได้นะ
多分、じゅう、じゅうに、じゅう、じゅうがつあ、違う、じゅういちがつくらいまでは使える。
อืมโซประมาณเดือนสิบเอ็ดเราอาจจะได้มีโอกาสใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยเราจะไปที่กุมมะนะคะ
うん。
อาจจะอยากแบบเออไปแคมปิ้งเล็กๆน้อยๆเลยเพราะว่าที่กุมมะเนี่ยเขาจะเป็นแบบจังหวัดที่มีธรรมชาติสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวยังไงมีโอกาสอาจจะทำคลิปให้ทุกคนดู งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่อีออนกันนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้มากทุกคนอ่ะซึ่งอยู่ใกล้มากเห็นไหมเนี่ย ป้ายอีออนก็คืออยู่ตรงนั้นกันคนหลบกล้องแบบจริงจังมากขับรถมาดูเหมือนว่าจะไกลนะทุกคน แต่ว่าใกล้มากๆ เนี่ยขับมาแป๊บเดียวก็เจออีออนแล้ว วันนี้อยากจะมาเลี้ยงขอบคุณคุณสามีที่วันรวมญาติก็คือแบบนางทำหน้าที่ทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยจะขอบคุณค่ะ จะกินอันนี้ใช่ไหมคะ
うん。
จะกินอาหารจีน
どうしようかな。
はい。え、これ美味しそ
ね。
う。え、ギョ、ギョザもあるな。
これじゃないのか。
そっか。
まあまあ、なんでもいいんだけど。
はい。
じゃあこれ。
じゃあ行きましょう。
うん。え、ちゃんと美味しそうじ
หลังจากที่ไปโยโกฮาม่าแล้วนะ กินอาหารจีนแบบหลายวัน
ゃん。
กลับมาก็ยังหิวอาหารจีนอยู่
うん。はい。
はい、すいません。何？
決まった。
まだ決まって
あ、決まってないの。
ない。はい、すいません。ว้าว
あ、一瞬迷ったね。
อันนี้เหมือนเป็นทันตำเมนสักอย่างนะคะทุกคน มันก็จะมีความเผ็ดแบบถึงเครื่องมาก สีสันจัดจ้านมากๆ แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋น หน้าเนื้อหรือว่าหมูตุ๋นเนี่ยแหละสักอย่าง เออ แล้วก็จะมีชูไม้นะคะ ก็คือเป็นทำนองแบบขนมจีบ อันนี้เซตนี้เนี่ยน่าจะประมาณพันกว่า พันสี่ร้อยเยนนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ แต่น่ากินมาก
ルーローハン、台湾の。
うん。これは、あの、牛だね。牛か。
えそう、
豚
豚
豚なの
いや、あれに似てる。
น่าจะเป็น
母に似てる。
ああ、ねえ、あれも欲しかったわ。
うん。
中国は、あの、
そう。
何
服。
ああ、私
うん。
ね、
これやっぱり好きだ。
กลัวว่าเสื้อมันจะเลอะ เพราะว่าสีมันจัดจ้านไม่ไหวเลยทุกคน ก็เลยขอแบบเอาผ้าเย็นรองตรงนี้ก่อน
ご飯とのバランスが。
อะไรอย่างเงี้ยそうないな。
ここ。
すいません。ああ、大丈夫でしょ。あ、
あ、ごめんなさい。
すいません。ごめんなさい。
うん。
はい、すいません。เขาน่ารักมากเลยเหมือนเขาแบบสังเกตว่าเอาผ้ามาเขาก็เลยเอาผ้ากันเปื้อนมาให้เราすごいな。気づいてるな。
いやいや。あ、面白い。
うん。うん。
香港、
辛い。
辛い。
美味しいね。
香港と一緒。
ね、一緒。
あ、本当？
味がすごい似てる。เดี๋ยวมาช็อปเสื้อผ้าที่ร้านนี้แล้วเห็นบอกว่าเขามีเซลล์ด้วยนะทุกคน เราเคยมาดูรอบหนึ่งแล้วแล้วแบบน่ารัก ดูดิ ราคาดีต่อใจ ช่วงฤดูหนาว นี่ อันนี้คือดีมาก ชอบอะเสื้อตัวนี้น่ารักมากทุกคน อยากให้ดูจังเลยว่ามันน่ารักยังไงเออน่ารักมาก แล้วมีหลายสีด้วยนะ ก็จะมีเป็นแบบสีครีมครีมหน่อย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นสีดำ แล้วก็สีเทา น่ารักเนาะ เสื้อฤดูหนาวที่ญี่ปุ่นมันน่ารัก จึงใจจังเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ สีดำก็น่ารัก ดูสิเธอ กางเกงตัวนี้ก็สวยอ่ะ แต่มีแต่ไซส์ M เลยนะ แต่น่ารักดีเนาะ มีเสื้อแบบนี้ ใส่สไตล์นี้ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ชอบเสื้อด้านในมากเลยอะ ฉันว่าฉันต้องเสียเงินจากร้านนี้แบบหลายตัวอยู่เหมือนกัน กระเป๋าตัวนี้ก็น่ารักมากเลยทุกคน มันแบบมินิมอลมินิใจฉันเหลือเกิน ดูดิ เสื้อช่วงหน้าร้อนก็ถูกนะคะทุกคน อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน จริงๆ ถ้าซื้อไว้รอช่วงหน้าร้อนอีกก็ได้นะเนี่ย ราคาดีงามมาก นี่คือตะกร้าของเราเองค่ะทุกคน すごいな多いねเยอะมาก ซื้ออะไรขนาดนี้ นี่ก็คือเสื้อผ้าที่เราซื้อมาเมื่อกี้ หมดไปประมาณหมื่นเยนค่ะ แล้วก็ได้ส่วนลดมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นเยนนี่คือลดไปแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ แต่ว่าได้เสื้อมาประมาณ แปด ตัว <laughs> และแล้วก็มาแวะที่ จี ยู กันต่อค่ะทุกคน การช้อปปิ้งของเรายังไม่จบไม่สิ้นนะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ จี ยู เนี่ยลดค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เลยอยากมาดูว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คือมันจะมีตัวนี้ด้วยตัวนี้ถูกมาก เก้าร้อยเก้าสิบเยน แล้วมันเป็นไซส์ของเราด้วย เอาตัวนี้นะคะ แล้วก็มีถุงเท้าเป็นแบบฮีเต็กสองตัว แล้วก็อันนี้เป็นธรรมดา เป็นเซ็ตเนาะ แล้วก็ของคุณแฟน ของคุณสามีมีถุงเท้าอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นคนเซนซิทีฟมากใช่ไหมคะ เวลาฤดูหนาว
うん。そう。す、すぐおしっこ行きたくなる。
ว่าจะไปหาซื้อที่นอนสำหรับน้องแมว เพราะว่าช่วงเนี้ยกำลังจะหนาวแล้วนะคะ แล้วน้องแมวที่บ้านเราเนี่ยคือแบบ <chuckles> เหมือนวิ่งหาที่อุ่นๆนะ ก็เลยแบบสงสาร ก็เลยน่าจะต้องไปซื้อแบบที่นอนที่มีแบบฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยให้น้องนอน เพราะว่าน้องจะได้แบบว่าช่วงหนาวมากๆ น้องจะได้มีที่นอนแบบว่าอบอุ่นเนาะ โคโค่ยังไม่มี tower นะคะ ตั้งแต่มาถึงญี่ปุ่นเนี่ย ปกติน้องเนี่ยจะมี tower เป็นของตัวเอง แต่ตั้งแต่มาญี่ปุ่นคือยังไม่ได้ซื้อให้น้อง
どこに置けば
เออ
置くとこがない。
ね、なんかちょっとスペースも少ないし。
まあ、テレビの置いてるとか。
ね、いいね、そこで。 <chuckles> ここは好きんだよ、そこ。
本当。
นี่ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อยากจะเอาไว้ตรงแบบว่าที่นอน เพราะว่าน้องเนี่ยจะชอบดึกๆเนี่ยจะชอบมานอนใกล้ๆ น้องจะติดเรามากๆเลยนะ ก่อนนอนก็คือแบบต้องเตรียมตัวแหละ รู้ว่านอนก็คือน้องเก่งมากอะ โกโก้ โกโก้เข้าได้ใช่ไหมเนี่ยลูก
できる。
<chuckles>
そんなでかくない。
そっか。นี่เป็นแบบนี้
イメージできるやっぱ。
ไหนลองลองดูดิ
上
บอกว่าจะเข้าไปดูลูกยังไงนะ อ๋อ <chuckles> หัวเข้าได้ใช่ไหม
そう。これだ。日さんてんごえん。
えー、さんてんごえんですごいね。
どうやって使う？
どのくらい使えるの？จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบฮีเตอร์สำหรับให้ให้คือให้น้องนอนด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือถ้าซื้อไปก็คือจะดีมากๆเลย
うん。
ช่วงหนาวมาก
これか、これか。何が違う？
ๆ <chuckles> かわいいね。
これちっちゃい。
เป็นคนจ่ายตังค์ก็ต้องยอมอยู่ดี ไม่ยอมไม่ได้ แล้วแล้วของน้องเราก็ได้อันนี้ให้น้องนะอ่ะฮิฮิฮิตは買わないまだ
お菓子はじゃあ、オンライン。
อ๋อそっかเดี๋ยวตัวฮีเตอร์เนี่ยจะซื้อตอนจะซื้อในออนไลน์เพราะว่าราคาถูกด้วยแล้วก็ใช้ point ได้ด้วยนะคะที่ดองกี้ค่ะทุกคนเรามาเจอมะละกอถูกมากถูกกว่าร้านไทยที่เราไปซื้ออีกอะ
高知、高知だ。日本の made in Japan だね。
อ๋อそうเหรอ
高知県、四国。
そうเหรอ แต่ว่าเออลูกมะละกอเขาจะแบบกลมๆน่ารักเนาะมันจะไม่ใช่ยาวเหมือนของไทยเราต้องซื้อไปแล้วแหละเพราะว่าอยากกินเธอมันมีค่ามากเลยนะสำหรับฉันเนี่ยそれにしよ
二つ買えば、ゲップなんできんじゃないの？
うね、どうやって
いいんじゃない？これ多分ゲップなんできる。二つ買えばいい。
します。やったー。
อันนี้ไม่มีของสามี
<chuckles> อะไรนะขอใหม่
เอ๊ะ
อะไรนะขอใหม่พูดอีกพูดใหม่อีกรอบดิ
อันนี้ไม่มีของสามี
อ๋อเหรอ <chuckles> มีแต่ของภรรยาเหรอ <laughs>
ของภรรยาเฉยๆทำไมอ่ะ
มาซื้อของให้ภรรยาไม่ใช่ไม่ใช่ของสามีเนาะโอเค
ทำ ทำให้ฉัน ใจดีมากเลย
เข้าใจ ใจดีมาก <chuckles> เออตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตแต่พอดูไปดูมาเออมันก็ของเราทั้งหมดนี่หว่านี่แหละมีสามีดีเหมือนถูกหวยอุ๊ยแม่นี่ก็คือของที่เรามาซื้อในวันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้แต่ทำไมมันป้มปมป้มปมしてるなนี่กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เป็นวัน <laughs> เป็นเป็นหนึ่งวันในการไปช้อปปิ้งของเราเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้ดูชีวิตการช้อปปิ้งเรื่อยๆเนาะที่บ้านก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่อยากจะถ่ายภายในบ้านสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ <laughs> โกโก้ลูก เหมือนน้องเหมือนกลับมาถึงบ้านน้องก็อยู่ข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง วันนี้ก็ขอมาให้ดูชีวิตความเป็นอยู่ของเราหนึ่งวันที่ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะพาทุกคนไปดูดอกไม้ไฟกันค่ะ ก็คือจะเป็นเทศกาลที่อยู่ในเมืองที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง มันใกล้ช่วงแบบว่าหมดช่วงแบบหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เทศกาลนี้เนี่ยเป็นเทศกาลสุดท้ายในจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ก็คือที่จังหวัดไซตามะนั่นเอง ซึ่งคนก็จะเยอะมากๆประมาณ หกแสน คนค่ะทุกคน ก็ยังไงฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงลูก มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงหืมทำไมร้องบ่อยจัง
หิว
หิว <laughs> พ่อให้กินข้าวยัง โคโค่ก็น่ารักที่สุดในโลกเลย โอ้น่ารักที่สุดในโลกเลยลูก เห็นไหม เจ้าตัวเชฟ bye bye พี่ๆก่อนเลย bye bye ค่ะ เดี๋ยวมาเจอโคใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเจอโคโค่ใหม่นะ ในคลิปหน้านะ bye bye โอ้ย โอ้ยโอ้ย